กับน้อง
กูก็คุยเหมือนกัน
<laughs>
กูไม่อยากเปิดมือกูเปิดมือแล้วเพื่อนจะอยู่ยาก
เนี่ย ใช่นะถ้าคนแทงไปประมาณสิบโต๊ะร้อยโต๊ะมาแทงโต๊ะพี่ท็อปมึงตายหมดอะ
อ่ะฮารอนนี่อ่ะ
ชิงเหล็กอะถ้าจับโต๊ะไม่เป็นอะ มึงแทงแบบประมาณสิบเปอร์เซ็นต์อะไหลตั้งแต่หัวโต๊ะยันท้ายโต๊ะอะ
แค่อย่างเงี้ย
โต๊ะมันไหลใช่ปะ
ใช่พี่
เออชิงเหล็กอะมันแทงนิดเดียวลองสังเกตดิไม่มีใครแทงแรงเลยตอนนั้นอะ
มีแต่ผมคนเดียวนี่แหละ
มีแต่ผม
เพราะว่ามันเป็นชิงเหล็ก โต๊ะสตาร์แท้เออมันเป็นชิงเหล็ก
จริงเหรอ ผมเพิ่งรู้เนี่ยพี่มันเป็นจิ้งเหล็กอะ
โอ้ยเฮ้ยไม่เบาเหรอเฮ้ย ไอ้เหี้ย
เดินไปแปดแล้วไอ้เหี้ยเยอะจัง
ถ้าจับโต๊ะไม่เป็น
โกแม่ง คว้าขามาเลยไอ้สัส
จับถ้าจับโต๊ะไม่เป็นอะ ไงก็ตาย
นี่ผมแทงโต๊ะพี่ท็อปจนชินแล้วอะพี่
นั่นแหละ เป็นชิงเหล็ก
มันมีเหมือนโต๊ะเขาเอียงด้วยนะไอ้โต๊ะโต๊ะในสุดอะพี่
เอียงทุกโต๊ะแหละโต๊ะสนุกไม่มีโต๊ะไหนตรงอะไอ้เหี้ย
ไม่เอียง
แล้วแบบแทงเบาๆอย่างงี้ไอ้ชิบหายวิ่งออกซ้ายเฉยเลย
มันก็เหมือนนกตัวไหนแม่งก็ต้องบินแล้วต้องพักปีก
เออเป็นอย่างนั้นหมดแหละ
แต่โต๊ะโต๊ะตัวตัวในจะหลุมใหญ่กว่าตัวนอก
ใช่พี่ใช่ใช่
ไปมาจนกูรู้หมดแล้ว
<laughs> ตัวเซียนอะ
แต่ถ้าไปบ่อยๆอ่ะเขาให้ซ้อมฟรีเลยนะเว้ยพี่ดอก
ใช่เหรอพี่
เออ แบบถ้ารู้จักอะเขา
สอนผมเลยอะเวลาอาจารย์ผมไม่อยู่อะ
แบบเอา ไปตั้ง ไปตั้งลูกได้เกมละเกมละยี่สิบอ่ะถ้าพวกรุ่นโตเล่น
<chuckles>
เด็กตั้งลูกอ่ะ
ได้เกมละยี่สิบอ่ะแล้วเวลารุ่นโตมาต้องเลิกให้ด้วยนะเฮียเล่น
<laughs>
เล่นกันสามร้อยกลมอ่ะ
อือหือ
ผมไม่เลิกให้อะพี่
เดี๋ยววันนั้นกูไปเล่นเปล่าเดี๋ยวรุ่น
อ๋ออาผมก็รุ่นใหญ่เหมือนกันเป็นควยเลยอะ
เดี๋ยวพวก
ก็วันนั้นยังบอกคิดถึงอาผมอยู่เลย
เดี๋ยวพวกรุ่นใหญ่มาเล่นเดี๋ยวเล่นสามร้อยกลมบอกให้กูปิดโต๊ะ แต่ถ้าซ้อมเดี่ยวมันลด มันครึ่งหนึ่งอะ
รุ่นใหญ่ที่มึงบอกก็ไม่ใช่ใครครับ
ผมเสียหกสิบบาทอะพี่ ต่อชั่วโมงอะ
ใครนะ
รุ่นใหญ่ที่นายบอกก็ไม่ใช่ใครก็มามาคนนี้
<laughs> เล่นสามร้อยกลมไหม
<laughs>
ว่าไอ้นั่นเขาชื่อเขาชื่อพี่บาสอะ
เอ้าไม่หลุดอ่ะ
เขาชื่อพี่อะไรนะ
พี่เลย
คนเคยเห็นป่ะฟานคนที่เขาชอบแบบเสยผมแล้วแบบเหมือนโปะเยลอะ
อ้าวก็ใช่เลยดิอย่างเงี้ย
อ้าวอ้าว ตัวใหญ่ป่ะนาย
ใช่ไหมเนี่ย
ไม่
อะไรนะ
แต่แก่แล้ว
เออตัวใหญ่ปะล่ะ
เออ
ก็ไม่ไม่ใหญ่เท่าไหร่
สูงสูงอ่ะ
สูงไหม
ไม่ไม่สุด
หน้าเข้มเข้มมากหน้าเหมือนแขกปะ
ไม่ใช่
อ้าวไม่ใช่อ่ะ
อ๋อใช่อะนึกว่าใช่
ที่เขาชื่อบาสบอสแมนอ่ะ
อ๋อคนละคน
ไม่เลยไม่ใช่แล้ว
บาสบอส
นั่นแหละชอบ
ไอ้วิกเด็กเขี้ย
ชอบเล่นจุดละสามร้อยอ่ะไอ้เหี้ย มีตังค์กันมาจากไหนไม่รู้ สามร้อยกลมอ่ะ
เคยเจอ ไม่
เออลองลองไปดิเขาชอบไปเล่นโต๊ะนั้นถ้าเจออะ ชื่อพี่บาส
ไปทุกวันเลยนะพี่ไปทุกครั้งที่ไปซ้อมเลยไม่เคยเจอ
บางอาอาจเขาอาจจะยังไม่ไปหรอก
พี่อยากเล่นน้องมันมันเป็นการทักทายของพี่น้องชายพี่
ไม่รู้เขามั้ง
มึงไม่เข้ามาในดิสว่าวิกกี้อะ
เอาไว้เหนียวเคี้ยว
แต่เขาชอบเขาชอบ
นิวคาสเซิลเนี่ย
เค็ม
ชอบเสย
เพื่อนอยากเห็นเล่นอเมรอนอะ
เขาชอบเสยผมแล้วเหมือนแบบโปรเยล
อะไรนะ
อยู่ตรงนั้นตลอดเลย
อยากเห็นมึงเล่นอเมรอนอะ
อ๋อ
จัดให้ดิ
รู้แต่พี่ท็อปแกแทงโคตรดีอ่ะ
เออเขาใช้พัฒนา วาย แอส อะแปดพันกว่าบาท ไม่รู้เปลี่ยนไปยัง
แล้วทำไมกูกดไม่ได้อะ
ด้าม ด้ามดำ
ไอ้นายไม่เรื่อง
วาย แอส อะ ดีนะเว้ยไม้แม่งโคตรแก่งอะพัฒนา วาย แอส อะมีแต่คนใช้
จริงเหรอพี่
เออแต่บางคนก็จะไปจับโอมินกัน เน้นค่าย
อ๋อ
อืม
โอมินอัลติเมทอะดีสุดละ
เอ้ยใครเนี่ยกอร์ดอนมาเนี่ยไอ้เหี้ย
ถ้า ถ้าเป็นรุ่นถ้าเป็นพวก ถ้าเป็นพวกฮันเตอร์
อยากเห็นกูจับเอามิลอนนะกูจัดให้ดิ
เป็นพวกฮันเตอร์เป็นอะไรพวกนี้มันจะเน้นสวยมากกว่า
แม็กกินไออ้วน
อืม
ชิปเปีย
เปาตอเลสแปดสิบสองเนี่ยวะ
ตัวมันเจ็บเยอะเนาะไอ้เหี้ย
แล้วยังใช้ไม้รุ่นอะไรอยู่
เจ็บ คอ
ไอ มันเป็น
ใช่
เขาให้ผมฝึกอันนี้ก่อนอะ ฝึกไอ
เฮ้ยบูโน่กิมม้าลายเนี่ย
เขาเรียกว่าอะไรกล้ามเนื้อมันเป็นไม้ที่น้ำหนักประมาณยี่สิบสี่อะพี่
สี่โอ้ปกติเขาใช้ยี่สิบเก้าจุดห้าเนี่ยวะ
ฝึกน้ำหนักอะ
เบาจัดเลยเหรอ่ะ
โอ้ยพี่ยี่สิบสี่นี่คือหนักนะ
ใช่ไม่ใช่ กูลืมสเปคไปหมดแล้ววะ
ข้าวขาวสวย
หนักปกติมัน
ไม้ของ
หมวยอึม
จะสิบเก้า
เออสิบเออใช่ใช่สิบเก้าไอ้สัตว์สิบเจ็ดสิบเก้าสิบแปด
หนักปกติมันสิบเก้าจุดห้าไม่เกินนี้
เออเหี้ยนะมันด้ามยี่สิบเก้าจุดเจ็ดอะด้ามยี่สิบเก้าจุด
เออด้ามมัน
มามามาจริงละเล่นดีๆละ
ใช้ของกาวิตี้อะพี่
เฮ้ยนิชคิวเหรอวะของ
ใช่พี่
ของแหยมแหยมจันเหรอ
คิว
เหยี่ยมจงเงินเหรอใช้ของไอ้เหงียนจงเงินอะ
นิชคิว
กูใช้ของลีมินโฮอะ
กาวิตี้นี่เป็นหมื่นเลยนะ
ใช้ของพี่เหงียนดุกดุกอะ ของไม้ของเวียดนาม
กาวิ
เงียนดุกดุก
ตี้นี่เป็นหมื่นเลยนะเว้ยหมื่นหมื่นกว่า
ใช่พี่ใช่ใช่
เออ คิวอะ
อืม
เอามีรอนที่เพื่อนกูอยากเห็นนะแทง
โห ติดเป่า
แทงทิ้งสวยเออ
เออ
เฮียแหละ
หลอกหลอก
สไตล์มาร์ติเนสอะประตูอะ
<laughs> มีหลอกด้วย
ลองไปจับไวแอดพี่ท็อปดิแทงแบบตื้อเลยกูบอกเลย
ทำไมอะพี่
ไมตี้แคท
ไม้มันไม้มันแข็งจัด ไม้มันแข็งแต่มันดี
วันนี้มันมีแข่งนี่ว่าวาโลอะไม่ตีมวาโลเลยเบื่อ
เขาถนัดแบบไม้แข็งอะดิ
เออ
เอามีลอนเอ้ย
โอ้ยโอ้ย
เออแทนแทนแทน แทงลูกหนึ่งจีสบายเลย
ลูกที่เขาใช้แข่งจริงๆอะนะพี่
เฮ้ยเดียบี้แม่งเอาเรื่องอะ
เออก็ลูกนั่นแหละหนึ่งจีแหละโตพี่ท็อปไปเลย
skill จรวดคือมันไปกับบอลไวใช่ปะ
อ๋อโต๊ะพี่ท็อปนั่นคือลูกที่เขาใช้แข่งจริงเหรอพี่
เออวิ่งวิ่งเปล่าๆไว
อ๋อ
แต่เกรด
วิ่งเปล่าๆก็ไวไปกับบอลก็ไวเหมือนกัน
ไม่ แท้แหละลูกหนึ่ง
อ๋อ
ควิกสเต็ปอะมันจะซอยเท้าไว
อืม
อืม ลองซับ
ตัวอะไรมีวะ เอบี
<coughs> ไอ้ยี่นี่มี skill เฮียอะไร
ไว้จัดเลยมิลอน
เฮ้ย มันยิงซ้ายไม่เหรอปกติมันตีนซ้าย
เอ้ย
เข้าเท้างูอีกอุ้ยขี่ม้าลาย ลองซับเปิดเข้ามา อืม กอร์ดอนโอ้แสบตาเออเฮ้ย
อันนี้ทีมด้วยไง ทีมภาคบอลนะ
โอ้โห
โอ้โห
กอร์ดอนเหรอ ไอ้เหี้ยท่านี้แม่งทำอย่างยากอะหมายถึงในชีวิตจริงอะ
กีดี้อะ
แอนโทนีกอร์ดอน
พอแล้ววงการสนุกก็ไปแทงเล่นขำๆได้เดี๋ยว
แทงเล่นขำๆสเก็ตดาวดีกว่า
ถ้าอยากเล่นแล้วเดี๋ยวพวกเจ้าไปต่อ
มาแทงทิ้งดีกว่าไอ้เหี้ย
เหมือน เหมือนกูแทงดีมากมั้งให้กูต่ออยู่นั่น
พอกูเล่นล่าสุดก็ตอนที่ไปนั้นน่ะกับฟานอ่ะกับพี่แม็กเหรอ
อืมใช่ละ
เออดักลาสหลุย
นั่นน่ะไอ้เหี้ยได้แทงอยู่สองสามไม้ แต่ก็พอได้อยู่วันนั้นอ่ะ เฮ้ย
บอกต่อให้หน่อยต่อให้หน่อยต่อเหี้ยอะไรนะสอง
กูไม่ต่อกูไม่ใช่รอนนี่เนาะคุยเลย
สอง
เดี๋ยวค่อย stream ดึกดีกว่ามั้งวันนี้ไอ้เหี้ยเพื่อนแม่งไม่อยู่แม่งไม่รู้จะเล่นเกมเหี้ยอะไรเลย
ตอนนี้ เออเดี๋ยวดึกๆเดี๋ยวกูมาเล่นด้วยเดี๋ยวขออาบน้ำกินข้าวเดี๋ยวมารันกัน
ต่อ
เออรู้แล้วก็เดี๋ยว
ต่อ
stream
ต่อ
เย
ดึกทีเดียวแล้วกันวันนี้มันวันศุกร์ด้วยไม่ใช่เหรอใช่ป่ะเพื่อน
้เดี๋ยวมารันกัน
<laughs>